Oc วันละตัว EP ที่ 5 นะครับ ภายใน EP นี้เราจะพาไปดูกับ OC ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา OC ทั้งหมดของผม มันก็คือ The q t e r i u s นะครับ The q t e r i u s มันคือสิ่งที่ดำรงอยู่ที่อยู่เหนือทุกกรอบนิยาม มันไม่ใช่พระเจ้า มันไม่ใช่เทพโบราณ มันไม่มีจุดเริ่มต้น และมันไม่มีจุดจบ ไม่ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งใด มันอยู่ในจุดที่ว่าสูงสุดเหนือทุกมิติ ทุกพหุจักรวาล ทุกนิยามของขอบเขตความเป็นไปได้ การทำลายจักรวาลหนึ่งจักรวาลสำหรับมันแล้ว ก็เหมือนการแค่ปัดฝุ่นเพียงเม็ดหนึ่งเท่านั้น The Primordial Synthesis Lab มันเป็นห้องปฏิบัติการของ The q t e r i u s มันเป็นสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ในมิติใด แต่มันคือจุดที่ความจริง ฐานข้อมูลทั้งหมดมารวมกันที่นี่ ผลงานของ The q t e r i u s คือจักรวาล เวลา กฎฟิสิกส์ ตรรกะ ความเป็นเหตุเป็นผล ล้วนเป็นเพียงตัวแปรที่มันสร้างขึ้น มันสามารถเปลี่ยนแปลงหรือรีเซ็ตเพื่อการทดลองของมันได้ ความสามารถของ The q t e r i u s มันมีเยอะมากๆนะครับ แต่ผมจะยกมาแบบคร่าวๆก็คือ การจัดการกฎสมบูรณ์ มันสามารถเขียนหรือแก้กฎฟิสิกส์พื้นฐานใดๆได้ทันที เช่น สมมติว่า1บวก1มันก็ควรที่จะเท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนให้เป็น1บวก1เท่ากับ infinity ได้ มันสามารถเปลี่ยนค่าแรงโน้มถ่วงของดาวดวงหนึ่งหรือทั้งจักรวาลนั้นให้มันกลับตาลปัตรได้ การควบคุมเวลาสมบูรณ์ เวลาสำหรับ The q t e r i u s แล้ว มันคือเส้นข้อมูลหนึ่งเส้น มันสามารถกำหนดให้หยุด เดินหน้า ถอยหลัง หรือสร้างเส้นเวลาใหม่ได้ทุกเมื่อเท่าที่มันต้องการ การลบข้อมูลสมบูรณ์ มันคือความสามารถที่น่ากลัวที่สุดของ The q t e r i u s เลยนะครับอันนี้ มันสามารถลบสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากการดำรงอยู่ทั้งหมด รวมถึงแนวคิด ประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และความเป็นไปได้ในทุกพหุจักรวาล ผลลัพธ์คือ สิ่งนั้นจะไม่หายไป แต่จะถูกกำหนดว่ามันไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรก The q t e r i u s มันไม่สามารถถูกเรียก ถูกอัญเชิญ ไม่สามารถถูกควบคุมด้วยสิ่งที่มันสร้าง และหากมีผู้ใดจะค้นหา จับต้อง หรือเข้าถึงฐานข้อมูลของมัน สิ่งนั้นมันจะถูกลบข้อมูลอย่างสมบูรณ์ มันสามารถจุติร่างเพื่อมาสำรวจภาคสนาม แต่ว่าหากมีผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตใดมาเห็น ร่างนั้นจะสลายไปทันที โดยการสลายนั้นนะครับ มันไม่ใช่การโจมตีจาก The q t e r i u s นะ แต่เกิดจากการที่สมองของสิ่งมีชีวิตพยายามประมวลผลของมัน ซึ่งมันซับซ้อนเกินไปที่สมองจะทำงานได้ มันจึงตีความไม่ได้และระบบข้อมูลภายในร่างกายก็ล้มเหลวและแตกสลาย และฐานข้อมูลของสิ่งมีชีวิตที่สลายไปก็จะถูกตีว่าไม่มีการเกิดขึ้น The q t e r i u s มองว่าทุกสรรพสิ่งในทุกจักรวาล เป็นเพียงชุดตัวแปรในการทดลองที่ไม่มีวันสิ้นสุด มนุษย์ สิ่งมีชีวิต กฎจักรวาล แม้แต่เวลาที่เราดำรงอยู่ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสมการที่มันกำลังศึกษาอยู่ตลอดเวลา เป้าหมายของ The q t e r i u s มันต้องการตัวแปรที่สมบูรณ์โดยปราศจากข้อผิดพลาด จบแล้วจบแล้วเหนื่อยชิบเองเลย